อุตตะ นี่มันเอ่อถ่ายรูปทำไมเนี่ย นี่มันโกฮังครูลินยังฉาเทชินหังนี่แหละเลพิโกโล อ่าทุกคนนอนทำไมอ่ะ เป็นลมแดดหรือเปล่า สงสัยแดดร้อน กิกิกิ กิกิกายากายา นี่โกคูลงมาแล้ว
Damn!
Damn it อ๋อ นี่มัน ยอ รู้เลยนี่ตัวอะไรครับ นี่มันอ่า เวจิต้ากับนัปปะนะฮะน่าจะไม่ผิด
And you just revived as well.
นายไม่มีทางป้องกันมันได้หรอกนะ ยอหลบได้อือหือไฟเต็มกันได้ครับ แตกแตกเกาะแตก กระเด็น แต่ กั้นไว้ทัน เออโกคุกำลังจะตายแล้วเออพลังหมด ปกติดวงจันทร์มันต้องเป็นเปลี่ยนสีก่อนไม่ใช่วะ เวจิต้ากับนัปปะถึงเป็นลิงยักษ์ ไม่จะช่างมันเถอะครับ เอาแล้วเราเป็น นางเอก
Right here, history is changing.
ไปเร็ว เรื่องราวตอนนี้
I would really appreciate your help.
พวกเขาต้องการให้เธอช่วย จัดไปเราพยักหน้าด้วยตาใสซื่อแล้วก็ไปเลย Loading งอ อือจังฉากับเทชิทังอืมฮามิฮามิฮ่า ไอ้กิกี้มันโหดจังวะ นี่ครับนับปากโลจิต้าครับ เรามาแล้วเฮ้ย ไม่ต้องสนใจฮะเราคือนางเอกครับนี่โผล่มาแบบงงๆฮะ งงแล้วสิ งงแล้วสิ เราคือพระเอกครับเอ้ยนางเอกครับพูดผิดพูดไปหลายรอบแล้วอะไร จัดการมันครบยี่สิบตัวเลยเหรอเยอะไปไหม ยี่สิบตัวคิดแล้ว วะ
Who are you?
เฮ้ย
Are you an ally?
เอาตัวนั้นเทชิทางจัดการเอาตัวนี้แล้วกัน
You look strong, but I suggest you stay back.
เอาตัวนี้ แล้วกันไปเลยย่า ย่าย่าย่า
Those guys over there with the huge powers?
ย่า
Well,
ย่า ย่าย่า
you're gonna have to fight them.
ย่าย่า ย่า
That's right. Fighting these little guys isn't the end.
สะพาย motherfucker ย่าไอ้เอ้ยเอ้ยอ๋อ
Leave them be. If we lose, the Earth is done for anyway.
โอ้ยย่าเอา เค โอคู่เลยเว้ย
If that happens, there's nowhere to run.
ย่า ย่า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 
Go fight them if you really want.
ปล่อยพลังอัดหน้า
Another weakling isn't gonna make any difference.
ปล่อยพลังอัดหน้า ปล่อยพลังเอ้ย
If possible, please try not to bore us.
โอ้ ย อะไร เล่า อะไรเล่าเอาดิวู้
The Cybermen of this history,
มา
they're just stronger,
สิวะโอ้ยแทบตายครับ
and there are more of them. Cybermen.
อีกทีเดียว
Just reduce the number of Cybermen.
อุ้ย เยอะเหรอ อือตายไหมตายไหมตายไหม ตายไหม โอ้ยใครปล่อยพลังอัดหน้าเรา เอาโอ้ยมังอายตัวหลังแม่ง น่ารำคาญมากยอ
The soil is good. The Cybermen are really strong.
อียอ ถ้าเราแรงถ้าเราแรงเฮ้ย ยอ
They're really creeping me out!
อะไร เค โอ ไปอีกหนึ่งครับ อีไปเร็วฆ่ามัน ย่อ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 
Come on!
ย่อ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 
We still have to fight the Saiyans afterwards.
ไหนเหลือไหนอีกเหลือไหนอีก ย่อปล่อยพลังไปเฮ้ย ไปหามันดิ พุ่งไปหามันย่อ ย่อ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  อีกทีเดียวโอเค ไหนเหลือไหนอีกเหลือไหนอีก อะไร อะไรอะไรเล่า อะไรเล่าอ้าว loading ไง cutscene มาอีกแล้วครับ เฮ้ยไอตัวขาวๆข้างหลังนะตัวอะไร โหมีทั้งตัวขาว มากากกากกากเดี๋ยวได้กากโอ้ยห้าตัวเดี๋ยว พร้อมกันเลยเหรอพ
We got separated from Tien and the others.
ร้อมกันเลยเหรอใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
At this rate,
ใจเย็นบอกให้ใจเย็นไงบอกให้ใจเย็นไงฮะบอกให้ใจเย็นให้ใจเย็นให้
we're going to lose. You have to hurry. Yamcha! Chaozu!
บอกให้ใจเย็นเย็น
Tien too? Goku!
บอกให้ใจเย็น
Hurry up and get here!
เย็นโดนไหมไม่โดน
Are you okay? It's a shame,
ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันเฮ้ยอย่าเพิ่ง
but this is the true history.
อย่าลุมดิไอพวกหมาหมู่เว้ย
Oh, pitiful Saibaman with a double K O.
เออ เออ
And against those losers, too.
เออเออ ตายสิวะ
Hey, could someone please remove this trash from the battlefield?
บอกให้ ใจเย็นเย็น มา พลังไปเลยอย่า
Damn you!
อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า อะไรเล่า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 โถ่เอ้ย เอานี่ไปกินเอานี่ไปกินไหนอีกไหนอีกไหนอีก เฮ้ยเอายายานี่ไปกิน อันนี้ไปกินเลยเฮ้ย เอ้ยโถ่เอ้ยขัดจังหวะเราได้ อ๋อชอ ไม่โดนหนึ่งสองหายชอ เกือบตายครับ มาอืออืออือ
Wait,
ไป
what's this color?
ตายดิ
I thought Saibamen were green.
ตายดิ ไหนตัวไหนใกล้ตายอีกบ้าง เทียตัวไอตัวนี้ก่อนแล้วกันตัว
Hey now!
ใหญ่โอ้ยโอ้เดี๋ยวโถ่เอ้ย
Cannon Men and Jingle Men are in the mix now.
ไอคำว่าเอ้ย
Good. Let's see how well they do.
โถ่เอ้ย อืออืออือโอ้ยลุมไอพวกลุม
We might not have to fight at all.
ไอพวก ลุม ยา ยายา ยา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  ตายอีกหนึ่ง จ้า จ้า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  เฮ้ยจ้าเอาเฮ้ยไม่โดน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงบอกว่าแป๊บนึงไง ยา
Well, you know they're not bad.
จัดไปคู่ครับ
<laughs>
อืม
They might prove to be fun, just like I thought.
บ่นอะไรเวจิ ต้า บ่นอะไร บ่นอะไร
That's it.
อืม
Only a little more.
กิจการนี่ บ่นอะไรพวกน้องแกเนี่ยเวจิต้าเอ้ย
Let's beat them all.
ออกมาจากภูเขากันนะแป๊บนึง แม่งเอ้ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเยอะว่ะ เยอะใช่ไหมโอ้ยเล็งเป็นตัวไปครับท่านผู้ชมแป๊บนึง ลองอยู่ที่เดียวกันเลยก็ปล่อยพลังมันเลยเฮ้ยยา หนึ่งสองเฮ้ยยา หนึ่งสองเฮ้ย ยา ย่อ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 เอาเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเอาเฮ้ยใครมันเอาอะไรมาเนี่ย ตายแล้ว โอ้ยตายซะเถอะไอซะว่าอืมเรียบร้อย มันโหดร้ายมากพวกนี้
Incredible. Absolutely incredible.
อะไรเนี่ย มีการเรียกอะไรวะไม่ใช่แม่งครับนี่ อ่าเน็กเลย ต้องสู้อะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย ต้องสู้กับ Nappa Vegeta ใช่ไหมครับถ้าเดาน่าใช่ฮะ เออพิกโกโลครับสุดยอด Nappa มาแล้ว ไอไอโลนเนอะไอโลนเกย์ ถ้าตายมันเกย์มากนะป่ะ โอเคลุยเลย ยิ้มมีเล่ห์เหลี่ยมยิ้มมีเล่ห์ในฮะจอมาเลยไอ้น้องไอ้ Nappa จอ
One should I take to the cleaners
มาสิ มาเลยเออเออมี เกาะเหรอฮะมีเกาะทำอะไรได้ฮะ
Keep your guard up. I sense an evil energy
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้โอ๊ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
coming from within Nappa.
อย่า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 
That evil power, when they're engulfed within it, their power level is multiplied. We have to help out, so history will progress how it...
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ กระจอกเอ้ย อ้าวเสื้อผ้าหายไปไหนร้อนเหรอถอดเสื้อ ตาย เอาเฮ้ยโกฮังเอาพิกโกโลบางแทน สุดยอด เราก็เห็นพิกโกโลตายต่อหน้าต่อตาครับดังนั้นไม่ได้แล้วไม่ได้การไม่ได้การไม่ได้การแล้วบังอาจทำลายพิกโกโลเราทำลายพิกโกโล
Run.
ทำลายพิกโกโลอะทำลายพิกโกโลทำลายพิกโกโลทำลาย
Gohan. Fool.
มาทำลายเอื้อ
You changed my kill
มาทำลายพิกโกโลเราได้ยังไง
Whatever. It's all the same.
ย่า วู้
Too strong.
มาเลย ไป ฆ่ามันกัน
He's way too strong.
อือจอ
We have to buy time, at least until Goku arrives.
ยอ
We have to defend Krillin and Gohan.
ย่ อย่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 อ
Why, you?
เดี๋ยวต้องเจอท่านี้ โอ้โหไม่ใช่ท่านี้ไอ้สัตว์
We're overpowered, but he still won't fall.
ต้องท่านี้ ท่านี้ยอ
This is one tough guy. This is the power of a pure Saiyan.
เอาสิวะ ยังไม่ตายอีกโคตรถึกเลยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววับเออวับหลบอืมอืมเออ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  เออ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  เออ ท่านี้เลยเรียบร้อย เหนื่อยสิลูกเหนื่อยสิลูก โกคุมาแล้วครับพระเอกของเราฮะ แม่งชอบมาชอบมาตอนสาย
Krillin, just stay back. I'll take it from here.
ครูลินพาโกฮังหนีไปที่ นี่ฉันจัดการเอง
They're okay. Come on, let's go!
ตามมาเลยโกฮังเร็วๆพ่อพ่อ
Dad?
<laughs> โงกุลมาแล้วฮะ นับป่ากับนับป่าเถอะเฮ้ยทำไมตัวเรา
Nappa is having trouble.
สมโซ่แบบนี้
I will deal with Kakarot.
นับป่า พังเนี้ยนายจัดการไปนะ คาคารอสฉันจัดการเอง เฮ้เฮ้ เวจิต้าอย่าออกมาเลยมาเทพเจ้าดาวเหนือไม่ใช่
Yeah.
<laughs> ไม่จบอีกใช่ไหมครับยังไม่จบใช่ไหมครับ
What the heck are you doing here,
เรื่องของเรายัง ไม่จบใช่โอ้ โหมันไม่จบอุ้ยแรงแรงมาก
Kakarot?
เตียวแรงมาก
Don't tell me you've come here to make some pathetic joke about beating us or something.
เดี๋ยวดิ เดี๋ยว อืม อืมเรื่องของเรายังไม่จบไหมเรื่องของเรายังอุ้ยอุ้ยอุ้ยจบก็ได้จบจบบอกให้จบไงบอกให้จบไงไม่โดนเลย
Piccolo, Tien, Yamcha, Chaozu,
ไม่โดนโอ้ยเลือดมันเต็มทำไมเลือดมันเต็ม
and Kami.
มันกินอะไรหรือเปล่ากินถั่วลิสงหรือไม่เออ
Power is rising.
เราไม่แคร์โอ้โหแคร์ก็ได้
Not going to let you get away with this!
ให้เธอ มาดิ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
What?
มาเลยปล่อยพลัง
Nappa!
ไป
Hurry up and beat him!
เออมาสิวะยู มาเลยอย่า ไปหลบอะไรในพุ่มหญ้าอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยสุดยอด โอ้ยปล่อยพลังไม่ทัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าจะตายแล้วโอ้ยเออโอ้เดี๋ยวตั้งหลักตั้งหลักก่อนตั้งกูบอกตั้งหลักก่อนเอ๊ะ ตั้งหลักก่อนไอ้นับปะไอ้นับปะเอื้อ อย่ากูยังไม่อยากตายอย่า แม่งเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งบอกอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมา
Damn it!
อ้าว กูชนะเฉยเลย
It!
เข้าไป
I'm an elite warrior!
โอ้ย
I can't be looked down on by some unknown thing like you!
อะไรนะปะ บนอะไร
Uh, amazing! Just amazing!
Amazing
With these two, we,
โอ้ พวกเราชนะ
we, we can win! Damn it!
โอ้
Now lost.
ต้องปิด อะไรเรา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 มาแจมแจมคาคารอตหน่อยแจมคาคารอต
Father? No,
ปล่อยพลังช่วย ปล่อยพลังช่วย
he's just another person,
ปล่อยพลังช่วย อย่า
swallowed by that evil energy.
ปล่อยไม่ถึง
Vegeta is powered up too. Good luck.
คุณรักขอให้ โชคดี
Very well. Both of you come at
อือปล่อยพลังช่วยปล่อยพลังช่วย
at once.
เอ้ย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 อ๋อไม่ได้ปล่อยหาเรา
Rejoice, Kakarot!
มันไม่ได้เล็งเราใช่ ไหม
I, the elite warrior, will take some time to play with you.
อื อ เราแจมเราแจมเราแจมเรา
Even a regular guy can become an elite if he works hard enough.
แจมเราแจมเอ้ยมันปล่อยหาเรา ไม่ใช่ มาแจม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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
That's
เฮีย
You novice!
เฮียไม่น่าแจมเลยท่าน
We're going back to the basics.
โอ้ยยิงนิ่งก็ถูกแล้วแม่งเอ้ยแพ้เฉย ไอ้บ้าไอ้บ้าโรคจิตไม่เกี่ยวกันโหยอย่างนี้ต้องสู้น้ำป่าใหม่วะกูว่าแล้วไอ้สัตว์กูคัดซีนเลยไอ้น้ำป่ามา โอ้ โอ้ my god โหดร้ายว่ะไม่เป็นไรเราสู้ใหม่ก็ได้ เราสู้ใหม่ก็ได้คราวนี้เอารวดเร็วทันใจเอารวดเร็ว
Now comes the real fight.
ทันใจเอารวดเร็วทันใจ
Which one should I take
เอารวดเร็วทันใจทันใจทันใจ
leaders first?
ทันใจ
Keep your guard up.
นี่ไงเอานี่ไป กินอย่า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 
I sense an evil energy coming from within Nappa.
เฮ้ย ซ้ำศพซ้ำศพโอ๊ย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 
That evil power, when they're engulfed within it,
โอ๊ย คิดว่าปล่อย ไปคนเดียวแล้วไง
their power level is multiplied.
ปล่อยไปคนเดียวเหรอ
We have to help out,
ฮือฮือ
so history will progress how it's supposed to.
อย่ามาเลย
Why you?
อืม เออเออ เออเอาขึ้นไปข้างบนทำไมขึ้นบนทำไมขึ้นไปอยู่ข้างบนทำไมเออ ไม่ต้องเลย loading cutscene ต่อ เล็งมันอย่าเราเล่นด้วยความเร็วไม่น่าไปยุ่งกับเบลิจ้าเลยเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดิ
Gohan!
เดี๋ยวดิโอ้ยจะปล่อยพลัง
Fool!
จะปล่อยพลัง
Changed my kill order.
จะปล่อยพลังอย่า
Whatever. It's all the same.
อย่า
Too strong. He's way too strong.
อย่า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 เฮ้ย
We have to buy time,
อย่าเฮ้ย อย่า
at least until Goku arrives.
มาเลยไอ้สวะ
We have to defend
อย่า
Krillin and Gohan.
Why, you?
บ่นอะไร บ่น อะไร
Now I'm mad!
อืมเออเออเออ
You're overpowered, but he still won't fall.
เอ อ
This is one tough guy.
พุ่งไปหามันอย่าอย่าให้มันตั้งตัว
This is the power of a pure Saiyan.
เรามีเยอะกว่าเราได้เปรียบ อืมอืมเออ ลุกขึ้นมาไอ้สวะ ลุกขึ้นมาเลยโอ๊ยเดี๋ยว โอ๊ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้กันได้หมดกันได้หมดทุกดอก กันได้หมดใช่ไหมนี่พลังไป เหนื่อยดิไม่ต้องเหนื่อยเราก็เหนื่อยหายคารอดมาแล้วโอเค
What the heck are you doing here,
มาลุย เลยไอ้น้ำป่า แกใกล้ตายแล้วแกใกล้ตายแล้วแกใกล้ตาย
Kakarot?
แล้ว
Don't tell me you've come here to make some pathetic joke about beating us or something.
แกใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียวเ อาเลือดเต็มอีก แล้ว เย็ดแค่ โอ้
Tien!
เอานี่ไปกินเอานี่ไป
Yamcha! Chaozu!
กิน แรงสัตว์พลังนี้
And Kami!
อืมอืมอืม
His power level is rising.
เอาเฮ้ย เอ้ย
I am not
เอ้ยอย่าพึ่งโอ้โห
going to let you get away with this!
จับเรา ทุ่ม อืม บนอะไรคาคารอตเอาคาคารอตพวกเดียวกับเราอือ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 อื
What? Nappa! Hurry up and beat him!
อ เฮ้ยอือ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  ตายไหมเราอย่างเงี้ย ตายไหมเราอย่างเงี้ย
I'm an elite warrior!
ตายไหมตายไหมตาย ไหมตายไหมตายไหมตาย
I can't be looked down on by some unknown thing like you!
ไหม ตายไหมตายไหม ตายไหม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 เอานี่ไปกินจะตายไหม
Amazing! Just amazing! With these two, we,
เบจิต้าเหรอ
we, we can win!
เบจิต้าก็เบจิต้าเหอะ เบจิต้าก็เบจิต้าเหอะไล่ตีแม่งเลยอะเบจิต้าก็เบจิต้าเหอะเบจิต้าก็เบจิต้าเหอะเบจิต้าเหรอเอาไงเล่า
Nappa lost.
No,
เอาไง เล่า
he's just another person,
เอาไงเล่าลง ไปหามัน
swallowed by that evil energy.
ลง ไปหามันลงไปหามัน
Vegeta is powered up too.
ไหนวะ หนีไปไหนเบจิต้าโอ้ยโอ้โห
Good one.
พลังโอ้โหพลังมันแรงมาก
Very well. Both of you come at me at once.
พลังมัน แรงเหรอ มาเจอโอ้ย
Rejoice, Kakarot!
มาเจอโอ้โหเอ้ยหนีไปไหน วะ
I, the elite warrior, will take some time to play with you.
ไอเวจิต้า มองวอลเลียมองวอลเลียเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
Even a regular guy can become an elite
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไม่ให้พักไม่ให้พักหรอกไม่ให้พักหรอกไม่ให้พัก
hard <laughs> That's a funny joke.
บอกแล้วไง
Then I'll just show you the wall that no amount of effort can possibly surmount!
มาสิ ชาร์จพลังรอ ตื่นมา ตื่น มา ตื่นมา มาสิวะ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  อือ เอาไงเล่า เอาไงเล่าโอ้ยเล็งไปไหนกูต่อสู้แกอยู่ทางนี้ กูต่อสู้แก เอ้ยอ่า จะตายแล้ว จะตายแล้วกูหนีแล้วไอ้สัตว์ อย่ามากูนะขอโทษงอกุลฆ่ามันงอกุลงอกุล งอคุณงอคุณฆ่ามันไอ้แต่พอคุณจะฆ่าไหมฆ่าไม่ฆ่ากูฆ่าเองอืมไม่โดนเลย ไม่โดนเลยเฮ้ยเดี๋ยวอย่ามากูนะเบจิต้าขอโทษ ไอ้เหี้ยจะตายเลย โอ้ย เฮ้ย ตกใจปล่อยมาหาใครแล้วเมื่อไหร่เบจิต้าตายถ้าเราไม่ช่วยอ่ะ ปล่อยมันสู้กันเองครับเราเล่นแบบไม่สายประมาทแล้วหลบหลังเขาเฮ้ยอย่า อย่า วิ่งวิ่งหนี เฮ้ยฮามิฮามิห้าแล้ว เอ้ยงอคุณสุดยอดเฮ้ยเอามาทำไมอย่าอย่าเอามันมา โอ้ก้าวไปพลังคืนเนี่ย แหม่คู่คู่ต่อสู้แบบตำนานจริง ต่อสู้กันมันมากครับ แต่ตอนนี้พลังของโกคูได้เปรียบนะฮะ แหมมาดูการต่อสู้ของทั้งสองคนกันครับ อ๋อ อ๋อ กลัวเข้าไปตอนนี้โดนพลังเดียวก็ตายแล้วเนี่ยไม่กล้าเสี่ยง เราใช้จังหวะแหมเรียกว่า ช่วงที่มันต่อสู้กันเราเข้าไปแจมเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห มึงจะปล่อยหากูทำไม มึงไม่สู้กับคาคารอตได้หรอ
You novice! We're going back to the basics.
ไอ้ สัส โอ้ย โอเค ผมนี่เหนื่อยเลย อะไรกันวะโอ้ยไอ้
That's a funny joke.
สัตว์เดี๋ยวกัน
That I...
เออเรียบร้อยชนะวู้ชนะแล้วไอ้สัตว์ ชนะแล้วโอ้โหเลือดเลือดเราเหลือเห็มมด
You'll pay for this!
จ่ายมาจ่ายอะไรมาวะเพไปว่าจ่าย อย่าบอกนะเป็นลิงยักษ์อ๋อ เอาสิวะงอกุลพลักคือเตา
Ah,
อาเม
me,
ฮาเม
ha, me,
ฮ่า
Galaxy!
จับแสงกัน เออตามพลังครับ What
What?
Watch
Times four!
Time for เออ เมื่อกี้มันแย่นี่นะท่าเบจิต้า เคลียร์ จบแล้ว ไอ้สัตว์เอ้
Well, well, you've got some good moves.
ย แม่งยากชิบหาย โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมมานะโอเคก็ see you again ยี่เฮลแล้วเจอกันบ๊ายบายไปละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมีเนื้อเรื่องต่ออีกนิดนึง
Damn you!
อะไร จะเอาอะไรกันอีกยังไม่จบใช่ไหม
In that case, I guess I'll just have to become a great ape!
อ๋อจะเป็นลิงยักษ์ใช่ไหม
Uh,
What
what?
อะไร วะ
Burst open and mix!
Burst open and mix ฮ่าฮ่าฮ่า เอาแล้วอกเริ่มโต
Uh, uh, uh,
อ้าวอ้าวโอ้คุณ
no way!
ไม่นะ โอ้โหลิงยักษ์แล้วกูจะสู้กับมึงยังไงเนี่ย